สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Rising Star 2 นะครับผม เราก็จะมาสร้างวงดนตรีของเราให้ไปเป็นวงระดับโลกกัน ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วย มาเริ่มกันเลยครับ เราจะตั้งชื่อวงของเราเหมือนนะครับเกิดใหม่จาก ไอดอลเป็นวง Rockstar DANDEL ครับ แล้วก็เลือกหมวดยากไปเลย I meet you in the pit เรามา mosh pit กันนะ ก็จะเป็นพวกค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาก battle ยาก โอเค ไปลองลุยกันเลย ไป ในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ แล้วก็เคยทำไว้แล้ว เราก็จะ import เข้ามาเอา เนี่ยครับ ที่สร้างไว้ Stage name เราตั้งเป็นชื่อเราเลยนะครับ พัตตินะเฟี้ยวหรือเปล่า เกิดวันที่ 11 เมษายนความสามารถเรา skill ของเราเราจะเลือกเป็น เขียนเนื้อร้องหรือ แต่งเป็น music ดีของเราเป็นความสามารถด้านแต่งทำนองนะครับแล้วเราก็เล่น Guitar เลือกเมืองครับ เริ่มต้นมาเราจะไปอยู่ที่เมืองไหน ก็จะมีทั้งในฝั่งอเมริกาแล้วก็แคนาดาครับ ส่วนในอีกโซนหนึ่งก็จะมี เป็นฝั่งของ EU ครับ ฝั่งยุโรปนะ ก็เยอะมากฝั่งยุโรปอะทั้งทวีป มีถึงนู่นเลยเนี่ย รัสเซีย เมอร์มังอะมีถึงที่เขาไปล่าแสงเหนือเลยเมอร์มังไปนี่ก็คือขั้วโลกเหนือแล้วครับ มีฝั่งเอเชียฝั่งไทยไม่มีนะ เราอยู่อเมริกากัน เราไปอยู่ตรงนี้แล้วกันครับ ซีแอตเทิลโอเค เรามา up skill กันก่อนครับ การเขียน การเล่น แล้วก็ produce แล้วกัน เราต้องอัดเพลงเอง มาดูกันครับ เริ่มที่ นี่คือบ้านเราครับ พาชมห้องก่อนมีห้องนั่งเล่นนะครับ มีห้องนี้เป็นห้องไว้ทำเพลงนะ ฝึกซ้อมได้เขียนเพลงได้ในนี้เลย โอเค เรามาบวกเพลงเราก่อน วันนี้ได้แค่2เราจะเริ่มจากการเป็นศิลปินเดี่ยวหรือเราจะเริ่มหาวงเลยดีวะ เนี่ยห้องนอนแล้วครับ ชื่อบ้าน แดนเดล โฮม โอเค ขายได้นะ ขายได้ 90,000 นะ แต่เราจะไม่มีที่ซุกหัวนอน มีห้องครัว มีอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะไปหลังบ้าน แต่มันเปิดไม่ได้ โอเค เราจะออกไปนอกเมือง ครับ มีรถประจำวงครับ ต้องขับเองก่อน สำรวจเมืองก่อนว่ามีอะไรบ้าง ในแมปมันก็จะขึ้นร้านต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ ต้องไปสำรวจก่อน โอเค เราสำรวจประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ สิ่งที่เรายังไม่มีคือ อุปกรณ์เล่นดนตรีเราเป็นมือ Guitar เราก็ต้องซื้อ Guitar ครับ ส่ง Mockingbird เรามีเงินอยู่ 2,000 นะ เงินวง ยาสีแดงอย่างเท่ แต่แพง เราเอาอันที่ถูกๆสุดก่อนแล้วกัน Silverstone SS 11 ครับ สีแดง เราเอาตัวนี้แล้วกัน ซื้อยังไงวะ คลิกขวา โอเค เรามี Guitar แล้วครับ แล้วก็สามารถมาตามหาเพื่อนร่วมวงในนี้ได้นะ มีมือ Bass ฮะ แต่เขาไม่สนใจในวงเราเนื่องจากประสบการณ์ทางดนตรีเขามีเยอะกว่าเรา ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนแรกเดี๋ยวเราลุยเดี่ยวก่อนก็ได้ ทำวงทำเพลงก่อน แล้วเราต้องหา Guitar โปร่งอีกตัวหนึ่งว่ะ แต่ที่นี่แพงมากเลย มี Guitar ก็ต้องมีแอมอีก แอม Fender Frontman นะ Behringer เอาถูกๆสุดก่อนแล้วกัน เหมือนของมือสองเลยนะ ดูดิ condition มันเหลือ 60/90 เอง ไม่เป็นไรครับ ใช้ช่วงแรกไปก่อน แล้วก็ต้องมีสาย Guitar ครับ ไอ้นี่บอล 2221 Regular Slinky ช่วยการเขียนเพลงดีขึ้นแล้วก็ Stage Presence ดีขึ้นบวก2 D'Addario ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ สีทั้งม่วงทั้งเขียวเลย โอ้ตัวนี้ก็ไม่ช่วย อันนี้ช่วยให้ Playing เพิ่ม3ครับ เขียนเพลงบวก2 Eraser แพง แพงเหมือนของจริงเลย เขียนเพลงบวก3โอเคฮะเราใช้อันนี้ก่อนก็ได้เราเน้นเขียนเพลงไปก่อนแล้วกันแต่มันบวกแค่1เองว่ะ เราเพิ่มอีก1บาทได้เพิ่มอีก1บาทก็ได้ ซื้อเป็น1สายก่อน เอฟเฟกต์ ต้องใช้เลยไหมเนี่ย Stage Present Playing ตัวนี้ช่วยเขียนเพลง บวก1ตัวช่วยเขียนเพลงก่อนเลยนะครับบวก1โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาซื้อ Guitar โปร่งก่อน แต่ก่อนหน้านี้เรามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราไปตัดหญ้าตรงสุสานเราจะได้ตังค์เยอะครับ ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย Landscaping นะครับเดินตัดหญ้าไป ได้เงินมา350เหรียญครับ เป็นไงล่ะ หญ้า โอ้ เราจะได้เอาหาเงินไปซื้อ Guitar โปร่งนะ ร้านนี้กัน Discount Music น่าจะถูกกว่า177ครับโอเค มันใช้สาย Guitar ไหมเนี่ย หรือใช้ด้วยกันได้ แล้วก็ ดูสิ คืนนี้ไม่มีโชว์ครับวันอาทิตย์ ฉะนั้นเรากลับบ้านก่อน เขาจะให้เราเริ่มเขียนเพลงแล้ว แอมลงมาแล้ว ก็มันสามารถแต่งได้ครับ อยู่ไหนวะ นี่ เอา Guitar มาห้อยได้แต่งห้อง โอเค Guitar โปร่งต้องห้อยด้วยไหมไม่ต้องห้อยก็ได้มั้ง Guitar โปร่ง ห้อยดิ ห้อยไว้ด้วยก็ได้ ห้อยฝั่งนี้แล้วกัน Guitar โปร่ง ปากทางเข้าเลยเราจะไม่รีบครับเราจะไปเรื่อยๆฉะนั้นเราจะไป นอนก่อน โอเค ตื่นแล้วครับ มาใหม่ครับ มาบวก วันนี้ก็ต่อก่อน เราจะไม่รีบทำเพลงครับ เราต้องการเพลงที่มีคุณภาพที่สุด ต่อไปครับ เราจะพาไป ตัดหญ้าอีก เหมือนเดิม
As we announce this year's winners of the Shady Award.
โอเค ตัดไปครับ มีนกพิราบเต็มเลยนะ ลืมบอกไปครับ เกมนี้มันตอนนี้เราอยู่ที่ปี 2006 นะ ยุคที่ วง Rock กำลังแบบ แนว Rock แนว Metal กำลัง บูมๆเลย เราอายุ 18 ปีครับกำลังล่าฝันอยู่ใน อเมริกา เรามาดูกันนะครับ คืนนี้มีร้านไหนมีไหมโอ้โห มีที่วันศุกร์เลยเหรอ วันอย่างนี้ไม่มีเลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปก่อน กลับบ้านนอนเหมือนเดิม อ้าว ตื่นมาอีกวันเราเหมือนจะไม่สบายนะ เป็นไรวะ อีโก้เรามีอยู่ 50 สุขภาพเรามี 79 เหมือนต้องพักผ่อนนะครับ หรือว่าจะให้ไปที่โรงพยาบาลก็ได้ ถ้าไปโรงพยาบาลก็จะหายไวนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะออกไปตัดหญ้าเหมือนเดิม เฮ้ย ทางออกอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ที่เราไปตัดหญ้าไว้ตรงไหนนะเมื่อกี้ ตรงนี้เหรอ ไกลไปปะ วันนี้เราก็จะไปเล่นจาก ตัดหญ้าใช่ไหม ถ้าเราไปซ้ำที่เดิมเราก็จะไปเล่นเป็น เล่นเปิดหมวก นี่ครับ เล่นดนตรีเปิดหมวกครับ เราก็ได้เงินมา โอเค ได้มาแค่6เหรียญ ตัดหญ้าได้ตั้งเยอะ แล้วก็เลเวลเราก็อัพด้วยครับ เราเลือกเราร้องไปด้วยก่อนแล้วกัน ช่วงนี้เรามีแค่คนเดียว ก็มาอัพเหมือนเดิมครับ produce เราต้องเป็นคน produce เพลงเองไปด้วยครับ ในเมืองวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม กลับบ้านนอนเหมือนเดิมครับ จะได้พักผ่อนด้วยเราไม่สบาย 1วัน ตื่นมาสุขภาพเราเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นครับ เกือบหายแล้ว ออกไปทำงานต่อเหมือนเดิม วันนี้เราไปตัดหญ้าก่อนแล้วกัน ได้ตังค์เยอะหน่อย ตัดหญ้าที่นี่ครับวันนี้ ครับได้มา250ครับ เหมือนเดิมครับ กลับไป นอน แล้วก็มานี้ก่อน อัพ ริทึมครับ ที่เราจะไว้ไปเขียนเพลงให้มันมีคุณภาพขึ้น โอเค แล้วก็นอนครับ ตื่นมาวันนี้เรา หาย 100% แล้วครับ มีคนมาดูเยอะนะ 4-5 คน เล่นเองครับ ดูวันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ ได้9ครับ เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ ถึงเวลานอนครับ 1วันผ่านไปเร็วมาก โอเคครับ ช่วงนี้เป็นวีคเอนแล้วครับ มันก็จะมีงานต่างๆครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปเลือกดูที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าที่ไหนน่าสนใจนะ แต่เราไปทำงานก่อน เหมือนเดิม เราไปเล่นเปิดหมวกก่อนเหมือนเดิมแล้วกันครับ มีคนดูประมาณ5คนเหมือนเดิมหมดแล้วนกพิราบทั้งหมด3ตัวอยู่ข้างหลัง น่าจะได้พอๆเหมือนเดิม9ดอลลาร์
The Shady Award winners.
โอ้ ได้16ดอลลาร์ครับรอบนี้ level up ด้วยครับ ครับ produce เหมือนเดิม ก็นี่ นี่ นี่เหมือนเดิมครับ โอเคครับ เราจะไปดูที่ไหนดี ไปร้านไหนดีวันนี้ เหมือนจะไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ สนามกีฬานะ ไม่มีครับ โอเค จะมีพรุ่งนี้นะคอนเสิร์ต ของวง Face Process ครับ ระดับความดัง 50 เลย ก็ ไม่ธรรมดาเนี่ยเล่น 40,000 คนอ่ะ พรุ่งนี้เราจะมาดูตรงนี้แล้วกันเรา mark ไว้ วันนี้เราหาร้าน นั่งชิวๆก่อนแล้วกันนะครับ ดูวงอื่นๆเขาเล่นกันก่อน โอเคครับ ถึงร้านแล้ว มีคนมา เยอะเหมือนกันนะ มีชั้น2ด้วย ขึ้นไปดูหน่อย โอ้โห Guitar โคตรใหญ่ บันไดใสซะด้วย ชั้น2ครับ มีอยู่6คน เขาคุยอะไรกัน ลงมา สั่งเครื่องดื่มดื่มได้ไหมเนี่ย มีบาร์ด้วย อ๋อ เหมือน ตารางงาน โอเค วันนี้ Hole in the Pig During Check ครับ วงที่จะเล่น โอเค สั่งเครื่องดื่มดื่มไม่ได้ โอเค เข้าไปดูกันเลยฮะ Hole in the Pig ครับ มีนักร้องผู้หญิงด้วยครับ มือ Guitar ผู้หญิงเหมือนกัน โอ้โห แต่คนดูยังไม่แน่นนะ ดูดิ เราได้ Song ไอเดียใหม่3ไอเดียนะ หลังจากมาดู Inspiration บวก19ครับ โอเค เสียเงิน 24 เหรียญ แล้วก็ สนิท กับ อ๋อ มี relationship ครับ กับวง อื่นๆ โอเคครับ
The nominees of this year's Shady Awards are all amazing. It's going to be impossible to predict the winner.
อ๋อ ออกมาก็ กลางคืนแล้ว
Find out on January 24th
ถึงเวลากลับบ้านครับ
as we broadcast.
โอเค กลับมาเราก็ต้องมาทำเพลงของเรา เราจะอัพอันไหนดี อัพเนื้อร้องบ้างนะครับ ความเศร้า อันนี้ เมโลดี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยว EP นี้เราจะจบประมาณนี้ครับ ดูกันคร่าวๆไปก่อน สำหรับ EP แรกครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สำหรับเกม Rising Star 2 ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ อย่าลืม ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ